สวัสดีครับผมนะครับพบพ้อกับช่องธวัชชัย ชาแนลนะครับคือเก่านะครับมื้อนี้สิพามาเข้าครัวครับ นี่ครับหมูสามชั้นกับเนื้อมันนะครับ พริกแดงครับ กระเทียมครับ ดอกหอมนะครับเนี่ย นี่ครับ สิลงมือผัดแล้วครับ ตัด นี่ครับตัดทิมนะครับอันนี้ครับหนองแซ่น้ำนะครับ ตัดออกหน่อยนึงครับนี่ครับ
ตัดแล้วก็หั่น
หั่นเลยครับเนี่ยครับ สินประมาณนี้ครับพอดีคำ นี่ครับ
อันนี้อย่าเอา ดอกมันนี่อย่าเอา
ดอกบอลมา
เออ ดอกดอกมันน่ะเอาออก ดอกสีเอาออก
นี่ครับดอกบอนะครับ
อย่าเอา
นี่ครับดอกดอกหอมนะครับ บอเอาแต่กาดมันบ่
อ่าเอาแต่ก้านเนี่ย
ครับ
ดอกสีนะเอาออก
ดอกก็ออกนะครับเปียงก็ออก
เวลาพันสิเห็นให้ส้ม
อ๋อ
สิเห็นให้มันเปรี้ยว
เวลาพัดนะครับ มันสีสมมันสีเปรี้ยวนะครับ
เพราะว่าหมองดอกมันน่ะมันสิเปรี้ยว
เอาแต่ เอาแต่กาดมันนะครับ
เอาทิ้งเลย ผู้ใดอยากเอาก็ได้
ถ้าบ่ได้หมักสมบ่
แต่ว่ามันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวนะครับถ้าบ่ได้หมักเปรี้ยวก็เอาดอกมันนะครับ นี่ครับ ดอกหอมนี่มาจากที่มาของดอกหอมนี่คือปลูกหอมแดงนะครับ นี่ครับ ปลูกหอมแดงก็เด็ด เด็ดออกเนาะ
ต้องเก็บดอกมันออกให้มันลงหัว
อ๋อ ต้องเราต้องเด็ดออกเด็ดดอกมันออกนะครับ
อืม
ให้มันลงหัวไปสั่น
เย็นนี้ก็มีตลาด
นี่ครับ แต่ก่อนนี้ก็เอาถิ่มเนาะ ยุค
ซุมื้อก็มีตลาดรับซื้อ
อืมทุกมื้อมีตลาดรับซื้อแต่ก่อนบ่มีหม่องขายนะครับบ่มีหม่องซื้อนะครับ บ่มีผู้มารับซื้อนะครับแต่ก่อน
สมัยโบราณบ่มีผู้รับซื้อ
ซุมื้อนี้ก็มีแล้ว
ซุมื้อนี้มีตลาด
แต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่เด็ดถิ่มเนาะ
เด็ดทิมแล้วเป็นเด็กหน่อยไว้เด็ดทิม
มันหลายโพด
ถ้าสั่นหอมบ่ลงหัว
ครับ นี่ครับที่มาของดอกหอมนะครับเรียกว่าดอกหอมครับ
เอาเอาไปคั่นส้มก็ได้เฮ็ดส้มส้มผักดอง
แม่นครับ
เฮ็ดเป็นผักดอง แซ่บ เอาไปออมเอาไปหยังก็ได้
เนี่ยเนี่ย นี่ใช่ไหมเอาขีดลงมาลงมา นี่ นี่
หอมและบ่
อืมผัดให้นะครับให้เหลืองให้หอมนะครับ
โอ้ย
แล้วก็ตามด้วยหมูนะครับ นี่
เอาหมูสามสันลงก่อน
หมูสามสันลงก่อนนะครับ สามสันลงผัดก่อนนะครับ นี่ครับ เคี่ยวสามสันก่อนนะครับให้สามสันมันสุกก่อนนะครับ ค่อยตามด้วยเนื้อหมูนะครับ ให้สามสันนะครับมันสุกก่อนนะครับ เพราะว่าเนื้อหมูนี่มันสุกง่ายนะครับ
เนื้อหมูผัดโดนมันแข็ง
เนื้อหมูนี่ผัดร่นนะครับมันก็จะแข็งนะครับ มันบ่นิ่มนะครับ ตามด้วยเนื้อครับ เนื้อหมูครับนี่ผัดทีหลัง
ผัดให้เนื้อหมูสุกแล้วเอา ดอกหอมลงได้ ผัดให้เนื้อสุกก่อนให้เนื้อหมูสุกก่อน
ผัดให้เนื้อหมูสุกนะครับแล้วก็ตามด้วย ดอกหอมนะครับโอ้
ดอกหอมที่หั่นไว้ สุกหมดแล้วเอานี่ลง
เรียบร้อยครับหมูสุกแล้ว
อืม
นี่ครับการหอม
อืม
ต้วงกะครับนี่ หลายเติบ
กะกับอันนี้ปริมาณผัด น้ำมันหอย
น้ำมันหอยครับ ผงนัว นี่ครับ น้ำตาลปี๊บ
อืม
นี่ครับ หมักหวานก็ใส่หลายๆ
น้ำตาลนี่คนเป็นเบาหวานกินได้เลย
อืม นี่ครับ
บ่ต้อง อย่าใส่อันนี้เกินประมาณดอกหอมมันหวานอยู่แล้ว อันนี้มันน้ำตาลธรรมชาติ นี่ผงนัว
ผงชูรส
บ่รสดี
อ๋อ นี่ครับรสดี
อืม
หลายเติบ รสดีนะครับนี่ไป
น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่ อันนี้นิดนึง อันนี้เพิ่มสีสันซื่อๆ
ซีอิ๊วดำครับ หน่อยหนึ่ง นี่ครับ
ไม่ต้องเยอะ
เพิ่มสีสันนะครับซีอิ๊วดำ
เอาบ่ทันได้ใส่น้ำ
ใส่น้ำนิดนึงนะครับ น้ำปลาครับ
ตักแบ่งออกเลยนี่ อีตัวอุ่นเอ็นเขาบ่ให้เฮ็ดสุกแห้ง
เรียบร้อยครับนี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะครับนี่ครับล่อตักเสิร์ฟนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เขาเมืองคลิปนี้นะครับก็ขอให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับลำลำรวยๆนะครับมีเงินมีทองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม